กรมส่งเสริมการเกษตร ปฏิบัติกับเกษตรกรดุจญาติมิตร ขอนำเสนอ วิดีทัศน์แนะนำ ศพก.อำเภอกู่แก้ว ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่อำเภอกู่แก้ว เมืองแห่งอ้อยดี ผ้ามีขิด รวมจิตบุญเดือนหก เสื่อกกมีชื่อ เลื่องลือปรางกู่แก้ว ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอกู่แก้ว มีสินค้าหลักคือข้าว มีกิจกรรมเด่นคือส่งเสริมการทำนาปลอดสารพิษ เพื่อลดต้นทุนการผลิตข้าว มีที่ตั้งศพก.ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ที่สาม บ้านค้อคำ ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายเฉลียวมลิวัลย์ เจ้าของศูนย์ เป็นเกษตรกรต้นแบบ แปลงเรียนรู้ศพก.กู่แก้ว มีจำนวนสามแปลง ตั้งอยู่ที่หมู่สามและหมู่ที่สี่ ตำบลค้อใหญ่ แปลงเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่อง การเพิ่มผลผลิตข้าว บนเนื้อที่ สิบสอง ไร่ ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลค้อใหญ่ แปลงเรียนรู้ที่สอง แปลงพยากรณ์เตือนการระบาดศัตรูข้าว พื้นที่สามไร่ ตั้งอยู่ที่หมู่สาม ตำบลค้อใหญ่ แปลงเรียนรู้ที่สาม การไถกลบตอซังข้าวและปุ๋ยพืชสด พื้นที่ห้าไร่ ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลค้อใหญ่ หลักสูตรการเรียนรู้มีจำนวนสามหลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรที่หนึ่ง เศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ประกอบด้วยการปลูกพืช ได้แก่ มะนาว พืชผักสวนครัว และพืชอื่นๆ กิจกรรมการเลี้ยงสัตว์ ได้แก่ ไก่พื้นบ้าน ไก่ไข่ และแพะ กิจกรรมด้านประมง ได้แก่ การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงปลาในกระชัง เลี้ยงปลาในบ่อพลาสติก และการเลี้ยงกบในกระชัง กิจกรรมการผลิตปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ สนับสนุนโดยสถานีพัฒนาที่ดินอุดรธานี กิจกรรมการทำบัญชีฟาร์ม สนับสนุนโดยสำนักงานตรวจบัญชีและสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี หลักสูตรการเรียนรู้หลักสูตรที่สอง เรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวคุณภาพ หลักสูตรการเรียนรู้หลักสูตรที่สาม การผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว ฐานเรียนรู้ของศพก.อำเภอกู่แก้ว มีจำนวนทั้งหมดเจ็ดฐานเรียนรู้ ฐานเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วยกิจกรรม การเลี้ยงกบในกระชังพลาสติก การเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติกและในโอ่งปูน การปลูกพืชผักสวนครัว การปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ ฐานเรียนรู้ที่สอง เรื่องการจัดการดินและปุ๋ย ได้แก่กิจกรรมการตรวจวิเคราะห์ดิน การใช้ปุ๋ยสั่งตัด การเก็บตัวอย่างดิน การใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การไถกลบตอซังและพืชปุ๋ยสด การทำน้ำหมักชีวภาพ และการใช้สารเร่งซุปเปอร์พอดอ ฐานเรียนรู้ที่สาม เรื่องการจัดการศัตรูพืช ได้แก่กิจกรรมการผลิตและการใช้สารชีวพันธุ์ โรคแมลงศัตรูพืชที่สำคัญ การบริหารศัตรูพืชแบบผสมผสาน และการสำรวจแปลงพยากรณ์เตือนการระบาดศัตรูข้าว ฐานเรียนรู้ที่สี่ เรื่องการผลิตสัตว์ ได้แก่กิจกรรมการเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมือง การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี การสุขาภิบาลสัตว์ที่เหมาะสม เทคนิคการเลี้ยงแพะ ฐานเรียนรู้ที่ห้า เรื่องการประมง ได้แก่กิจกรรม การผลิตอาหารปลากินพืชแบบลดต้นทุน การเลี้ยงปลานิลในกระชัง การทำน้ำเขียว และการเลี้ยงปลาดุกในบ่อพลาสติก ฐานเรียนรู้ที่ หก เรื่องเทคโนโลยีการปลูกข้าวที่เหมาะสม ได้แก่กิจกรรมการเตรียมดิน การคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าว การปลูกข้าวที่เหมาะสม การดูแลรักษาแปลงนา การเก็บเกี่ยวและวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว ฐานเรียนรู้ที่ เจ็ด เรื่องการจัดทำบัญชีฟาร์ม ได้แก่ การจัดทำบัญชีฟาร์ม การจัดทำบัญชีต้นทุนการผลิต และการทำบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือน
ขอขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง การเดินทางด้วยความปลอดภัยข้างหน้าก็จะได้พ้อกันอีกคือเก่าแหละครับพี่น้องในกลุ่มเก่าเนี่ยแหละแปลงใหญ่คือเก่าเนี่ยแหละ ซอยตัว